แกนั้นเหรอลูก
เอากวาดออกไปแล้วจะปิดประตู
ไม่เอายังไม่ได้มา
กวาดไว้ก่อน
ทุกคนคะฉันหนู พี่ กำลังกวาดบ้านอยู่ แต่ว่าน้องก็ชอบตามตลอดแล้วก็มองมองไม่กวาดไม่กวาดเลย
แม่ไม่ได้มาเหรอ
อืม
อะไรนะลูกไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่กวาดนะครับ
<laughs> พอใจ
<laughs>
โอ้ย พอใจแห้ง พอใจร้ายพอใจร้าย
หนูจะส่งให้ใคร Yeah.